ให้พ่อแม่ผิดหวังบ้างไหมเบียร์เคยไหม เคยไหม เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังไหมเจเจมเคยเถียงพ่อเถียงแม่ให้เจ็บช้ำน้ำใจเคยทำให้พ่อแม่เสียใจเพราะเราบ้างไหม แล้วอยากจะถามนาคทุกคนเนี่ย ฟังหมอนะ สมมติว่าเราตาบอดพิกลพิการลงไป คนอื่นที่บอกรักเราเนี่ยผู้หญิงคนไหนที่รักเราเนี่ยเราพิการไปเนี่ยเขาเลี้ยงเราได้เหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมลูก เลี้ยงได้ไหมคนอื่นเลี้ยงเราได้เหมือนพ่อเหมือนแม่ไหม คนอื่นดูแลเราได้เหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมลูกไม่ได้ เลือดก้อนลูกพ่อลูกแม่จะดีจะชั่วยังไงก็เป็นลูกพ่อลูกแม่อยู่วันยังค่ำหมอเนี่ยทำขวัญมาถึงตอนกล่อม หมอนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย หมอนใบใหม่นะลูกนะ นาคเดีย